เอากระดิ่งไปเลยค่ะพี่ 350,000 ต้องตีกระดิ่งแล้ว 350,000 บาทนะคะ เห็นไหมพี่ถ้าคุณพี่ชนะหมายเลขนี้อย่าว่าแต่นั่งตรงผ้าปูโต๊ะมานั่งด้วยค่ะคือราคาล่าสุดท่านผู้ประมูลคะเรามาถึงเท่ากับเชียงรายนะคะเราไม่ได้ชนะเขานะคะต่อไปที่ให้เพิ่มแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเราจะขึ้นเป็นที่หนึ่งแต่เพียงผู้จังหวัดตากเอาชนะจังหวัดลำปางและขึ้นไปเท่ากับเชียงรายในนี้นะคะเป็นของท่านเศรษฐีในด้านหน้าตรงนี้นะคะ 400,000 บาทดิฉันนี่สุกี้ MK 5,000 นี่กินไม่ได้เลยนะคะพี่ราคาขึ้นเอาขึ้นเอานะคะแต่ป้ายทะเบียนเรายังพี่คะอันนี้คุณพี่ได้ป้ายทะเบียนนับครั้งสุดท้ายค่ะ 400,000 บาทถ้วนค่ะ3ค่ะ 400,000 บาทค่ะยินดีด้วยนะคะ หมายเลขการประมูลไปในราคา 400,000 บาทถ้วนค่ะให้กับผู้เจหน้าเส้นชัยนะคะพี่อีก 5,000 บาทลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาแล้วมาต้องไกลแล้วค่ะพี่ 203,000 นับ
นี่ตัดไปเลยจ้ะ600,000แล้วจ้ะลูกจ๋า600,000แล้วจะทันไหมเนี่ยจะกดทันไหมเนี่ย600,000 บาททันนะคะปัจจุบันเป็น 650,000 ยกแผ่นป้ายยืนยันราคานะคะ 650,000 บาทค่ะ553ค่ะโอ้ยรู้อย่างนี้ไปนะคะแล้วรวยขนาดนั้นทำไมไปนั่งไกลๆคะไม่ขยับมานั่งด้านหน้านี่ด้านหน้ายังพร้อมนะคะทั้งสองท่านเลยนะคะ700,000 บาทค่ะท่านบอกรีบๆนะรีบๆนะนับหนึ่งค่ะ700,000ยังไงนะคะ700,000 บาทค่ะนับครั้งที่หนึ่งค่ะ700,000 บาทนะคะนับสองค่ะและ700,000 บาทนะคะสำหรับโฟ8โฟของความร่ำรวยนะคะต้องขออนุญาตนะคะทุกท่านค่ะที่หยิบกล้องมือถือขึ้นมาถ่ายรูปแล้วจะบอกว่าเลข8เขาว่าไว้อย่างนั้นนะคะเป็นท้องมังกรเอาบอกนะคะผลลัพธ์ผลรวมดีไม่เชื่อตอนนี้เปิดดูได้เลยนะคะท่าน เปิดดูได้เลยนะคะว่าผลรวมที่ดีของป้ายทะเบียน
ชาวเชียงใหม่ที่นี่แน่นอนล่าสุดนะคะเราจะขึ้นไปที่ 700,000 บาทก่อนโดยที่ดิฉันจะยังไม่ได้พูดอะไรมากเลยนะ 700,000 บาทนะคะที่หมายเลข553นะคะท่านคือสุภาพบุรุษคะว่าจังหวัดเชียงใหม่ในหมายเลขนี้เท่าไหร่คะ 702,000 ค่ะค่อยๆไต่เพราะว่าโฟ9ยังไงก็ต้องมากกว่าโฟ8แน่นอน คุณพี่ให้ที่ล่าสุดเนี่ย 750,000 บาทนะคะเลยไม่ได้พูดเรื่องเงินล้านสักทีหนึ่งเอาไม่ต้องพูดแล้วละกัน 780,000 บาทนะคะคือราคาล่าสุดแทบจะเก็บไปได้ทุกตัวนะคะเบอร์นี้คือเบอร์ที่ท้าทายเราที่สุดงองูบอใบไม้เราสีเราไม่เคยต่ำกว่านี้ค่ะเบอร์อื่นเนี่ยดิฉันไม่กล้าการันตีหรอกดิฉันไม่กล้าพูดที่ดิฉันมายืนบนเวทีแห่งนี้นะคะนี่คือศักดิ์ศรีชาวเชียงใหม่ปรบมือดังๆให้กับตัวเองก่อนนะคะวันนี้เราจะจบเชียงใหม่นับ3ค่ะ1 ล้านบาทค่ะ จบการประมูลค่ะ หมายเลขทะเบียนนะคะ งองูพอพาน995แต่ว่าประมูลผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต ขอเสียงปรบมือต้อนรับเศรษฐีเงินล้านท่านนี้ค่ะเดี๋ยวจะได้นั่งบนเวทีเลยนะคะท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะท่านชีพน้อมเศียรนะคะ ล้านบาทค่ะ คุณซีดีนะคะ คุณพี่มีภรรยาหรือยังคะหนูถามเผื่อน้องๆนะคะคุณพี่ ยินดีด้วยนะคะ จริงๆอยากจะช่วยโปรโมทธุรกิจที่ขออนุญาตนิดนึงนะคะ พี่สามารถบอกได้ไหมคะว่าพี่ทำธุรกิจอะไรคะ
บริษัทรถเช่าครับ บริษัทวันทูโกครับ